รถไฟสูตรคูณ เนื้อร้องทำนอง ตุ๊บปอง เรืองศักดิ์ ปิ่นประทีป ดนตรี รพินทร์ ชุมเสน
ชึกชากชึกชากปูนปูนมาท่องสูตรคูณแล้วนะกันนะ สูตรคูณแม่หกท่องได้ สูตรคูณแม่หกท่องได้ปรบมือยักไหล่ไปตามจังหวะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 6 10 เป็น 60 61 เป็น 66 62 เป็น 72ชึกชากชึกชากปูนปูนมาท่องสูตรคูณแล้วกันนะกันนะ สูตรคูณแม่หกท่องได้ สูตรคูณแม่หกท่องได้ปรบมือยักไหล่ไปตามจังหวะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60 เป็น 60 61 เป็น 66 62 เป็น 72ชึกชากชึกชากปูนปูนมาท่องสูตรคูณแล้วกันนะกันนะ สูตรคูณแม่หกท่องได้ สูตรคูณแม่หกท่องได้ปรบมือยักไหล่ไปตามจังหวะ